สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เรามากินไก่นึ่งค่ะ ไก่นึ่งสมุนไพรนะคะ ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรค่ะทุกคน เดี๋ยวมาทานด้วยกันเนาะ ผักแขกก็ผักที่สวนนั่นแหละค่ะ ไก่ก็เอามานึ่งใส่สมุนไพรบ้านเราเนี่ย ตะไคร้ใบใบมะกรูดใบมะเกลืออะไรนั่นแหละค่ะ ก็ทำกินง่ายๆเนาะ วันนี้แค่ไม่ทานข้าวนะ ไม่ทานข้าว ทานแค่ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรแล้วก็แจ่วปลาร้านะคะ แจ่วปลาร้าแขกก็ทำไว้ทีเยอะๆ แล้วก็เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ ทุกคน พอจะกินเราก็มาใส่อุ่นใส่ไมโครเวฟหรือมานึ่งหรือมาอุ่นกับน้ำร้อนแบบตุ๋นน่ะเนาะ ก็ทานได้แล้ว ผักแขกก็ใช้วิธีนึ่งเอาแขกไม่ลวกนะคะ ไม่ลวกทุกคน นึ่งไปนึ่งมาเละเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย เพราะว่านึ่งไว้แล้วก็มัวแต่ไปทำกับคนป่วยนะคะ กลับมาอีกทีโอ้โหเละไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาทานด้วยกันเนาะ นี่น่าทานไหมคะทุกคน แจ่วปลาร้าอร่อยเนาะ แขกก็จะทานเล่นแบบนี้ค่ะ นี่ไก่น่าทานมากทุกคนดูไก่ไก่ไก่บ้านนะนึ่งสมุนไพรนะ ชิ้นเดียวก็กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะทุกคน แขกล้างมือแล้วนะคะ เห็นไหมหนังเหลืองๆเลยเนาะ หนังไก่บ้านเหลืองๆเลย ก็ผักก็เอามาจากสวนนี่แหละทุกคน พวกกะหล่ำปี พวกแครอท แล้วก็บรอกโคลี โห นึ่งสะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะทุกคน นึ่งสะเละไปหมดเลย บรอกโคลีสีขาว แล้วก็บรอกโคลีสีเขียวนะคะ อืม อืม ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าแขกไม่ชอบกินผักสดเนาะ แขกชอบกินผักนึ่ง ผักลวกค่ะ แต่อันนี้ไม่ลวกแล้ว โอ้โห ถ้าเป็นจับฉ่ายสงสัยจะอร่อยน่าดูเลยนะทุกคน เพราะมันเละมาก นึ่งนานเกินไป ขออนุญาตกินกับมือนะคะทุกคน เนาะ อืม อืม แจ่วปลาร้าอร่อยมาก นี่อ่ะทุกคน แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้า โอ้ย อืม ไก่อร่อยมากทุกคน เนื้อไก่นิ่มมาก ไม่กินหนังนะ ไม่กินหนังลอกออกก่อน หนังไก่เหลืองน่ากินมาก แต่แขกไม่กิน ไก่บ้านนะ ไก่บ้านอิตาลี โอ้โห ชิ้นใหญ่มากทุกคน ใหญ่จริงๆ อร่อย แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้า ตำเองอร่อยเองทุกคน ใส่เท่าที่มี ใส่เท่าที่หาได้ค่ะ อืม แครอท เมนูนี้เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนเลยนะ ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ วันนี้แขกไม่ทานข้าวนะ เพราะว่าแขกนึ่งผักไว้เยอะมากทุกคน นี่น้อยนะนี่ยังมีอีกเยอะ ไม่เคยทำคลิปคลิปแบบนั่งกินกินแบบนี้ให้เพื่อนๆดูมานานแล้วนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แนวเราหรอก แล้วก็เออช่วงนี้ไม่มีคลิปลงนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่มีคลิปลงอ่ะ มีคลิปลงแต่ที่ลงบ่อยๆก็รู้สึกว่าเกรงใจเพื่อนนะ บางทีเราตอบคอมเมนต์ไม่ทันบ้างอะไรบ้าง ด้วยหน้าที่การงานที่เราทำด้วยเนาะ แต่แขกก็ทยอยตอบกลับทุกคนนะคะ ทยอยตอบกลับทุกคนแล้วก็กลับไปหาทุกคนค่ะ อืม โอ้ย เอานะเอานะ อืม คลิปกินมันไม่ได้ใช่แนวเราเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาเราเห็นเพื่อนๆทำคลิปกินแล้วอู้ยกินกันได้น่าอร่อยอร่อยเราชอบนะ ชอบค่ะชอบดู ช่วงนี้ผักที่สวนนะเยอะมาก พวกตระกูลผักพวกนี้บรอกโคลี พวกกะหล่ำปี พวกแครอท พวกอะไรพวกนี้นะเยอะมากค่ะ กินกันไม่ทันเลยแล้วกันเพื่อนๆ ปลูกเยอะมาก กินไม่ทันแจกชาวบ้านด้วย เก็บให้ไก่กินด้วยค่ะ ไก่ที่เลี้ยงไว้กินไข่นั่นแหละค่ะ ถ้าเขาให้ขุดบ่อเลี้ยงปลาได้เนี่ยขุดบ่อเลี้ยงปลาไปด้วยแล้วนะเนี่ย <laughs> อืม อร่อยมาก ไก่เนี่ย ไก่เนี่ยอร่อยมาก อุ้ย ทุกคน ไก่บ้าน เนื้อเขาเหลืองอร่อยมากเลย แขกใช้นึ่งเนาะ ใครไม่นึ่งก็ต้มก็ได้นะคะ ก็แขกก็ตั้งใจเอามานึ่งกินแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีแจ่วปลาร้าเยอะเนาะ แขกทำแช่ช่องฟรีซไว้เยอะค่ะทุกคน อร่อย อร่อย มาทานด้วยกันทุกคน อันนี้บรอกโคลีเขียวก็นิ่งนึ่งซะสีซีดไปหมดเลย แบบว่า <laughs> นึ่งผักเละมาก แบบว่าแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย แบบละลายในปากเลยทุกคน แจ่วปลาร้าก็ทำไว้เพราะอะไร เพราะว่าปลูกพริกไว้เยอะค่ะทุกคน ก็ต้องเอามาทำเก็บไว้อย่างนี้เนาะ ทำแจ่วปลาร้าแช่ช่องฟรีซไว้เก็บไว้กินได้เป็นปีๆอยู่น่ะ อืม ไก่ไก่ไก่ อืม ก็มากินหลอกล่อเพื่อนๆแค่นี้ละค่ะ <laughs> อร่อยมาก แล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปค่ะ ก็เดี๋ยวกินต่อ ก็เนาะ ก็ล่ำลาเพื่อนๆเท่านี้ เดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะคะ เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ใครเข้ามารับชมแล้วสำหรับคนทำช่องนะคะ ก็ฝากเขียนคอมเมนต์ฝากไว้ แล้วจะกลับไปหากลับไปให้กำลังใจทุกคนนะคะ ไม่ว่าในช่องเคนไลฟ์สไตล์หรือว่าช่องเกษตรต่างแดน by เคนนะคะเนาะเพื่อนๆที่เพื่อนใหม่นะที่เข้ามารับชมเขียนคอมเมนต์ฝากไว้เลยนะคะแล้วจะกลับไปหากลับไปหาแน่นอนทุกคนนะคะ กลับไปให้กำลังใจทุกคนค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะไม่ว่า เอฟ ซี เก่าไม่ว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะขอขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้ก็จะล่ำลาเท่านี้ละค่ะนะคะขอให้ทุกคนทำคลิปทำช่องให้สนุกขอให้ทำให้มีความสุขสนุกกับการทำคลิปทำช่องนะคะขอให้ทุกคนลงคลิปมาก็มียอดปังๆนะคะสวัสดีค่ะทุกคน